เสียงขับไล่ของเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ดังก้องเหนือทุ่งลูกรังค่ายสุรศักดิ์มนตรีในเช้าวันสิงหาคม 2568 เมื่อรถถังเบา Scorpion 90 ลำดับสุดท้ายของโครงการ Modern Sting ขับออกจากโรงซ่อมสีเขียวด้านที่เพิ่งพ่นเสร็จ ใต้แสงอาทิตย์แรกเกราะอลูมิเนียมสะท้อนเงาราวโล่แมลงป่องห่อหุ้มป้อมปืนทรงเหลี่ยมติดปากกระบอก Cockerill MK3 ขนาด 90 มิลลิเมตร ที่ถูกยกระดับด้วยเบรกปากลำกล้องหลายขั้นและเซ็นเซอร์เลเซอร์ ตลอดแนวข้างตัวรถมองเห็นเสาสัญญาณโค้งรับกับระบบเครือข่าย LoRa ใหม่ทำให้ผู้ชมออนไลน์พร้อมใจกันติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมลงป่อง 5G ในชั่วข้ามคืน แม้ Scorpion 90 จะถือกำเนิดจากอังกฤษแต่ประเทศไทยรับมาประจำการถึง 78 คันตั้งแต่ปี 2535 และยังคงใช้งานเป็นกำลังลาดตระเวนหลักในภูมิประเทศภูเขาและแนวชายแดนตะวันตก การอัปเกรดปี 2025 ตั้งเป้าขยายอายุใช้งานอีก 15 ปีด้วยงบเพียงเศษเสี้ยวขององค์การจัดหารถถังเบารุ่นใหม่ โดยใช้ประสบการณ์ซ่อมบำรุงในประเทศเป็นแกนหลัก และปูทางสู่อุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ไทยที่พึ่งพาตนเองได้ หัวใจชุดใหม่ซ่อนอยู่หลังฝาถังเครื่อง Cummins BTA 5.9 ลิตร 190 แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ TN15X รุ่นปรับเซ็นเซอร์ทำให้อัตรากำลังต่อน้ำหนักแตะ 23 แรงม้าต่อตันเร่ง 0-50 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 8 วินาทีบนทางดำรถพุ่งได้สูงสุด 72 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งยังคงเป็นตัวเลขใกล้สถิติโลกด้านความเร็วรถถังผลิตจำนวนมากตามที่กินเนสเคยบันทึกให้ตระกูลนี้ไว้การทดสอบช่วงฤดูร้อนแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิน้ำมันเครื่องลดลงกว่ารุ่นเดิม 12 องศาเซลเซียสแม้ใช้รอบสูงต่อเนื่องบนทางชันเขาใหญ่ ขณะระบบกันสะเทือน torsion bar เดิมได้รับกระบอกโช้คไฮโดรนิวแมติกเสริมทำให้ปืนรักษาศูนย์เล็งได้แม้กระโดดคันนาอีสาน อาวุธหลัก Cockerill 90 มิลลิเมตรมาพร้อมลำกล้องใหม่น้ำหนักเบาแต่รองรับกระสุน APFSDS-T เหล็กทังสเตนและกระสุนระเบิดแรงดันต่ำ HESHTR จัดเรียงในตะกร้าอัตโนมัติ 18 นัดจอเล็งของพลปืนเปลี่ยนเป็น OLED 8 นิ้วแสดงภาพจากกล้องความร้อน Gen 3 และข้อมูลจากเลเซอร์วัดระยะ 4,000 เมตรซอฟต์แวร์ยิงที่พัฒนาร่วมกับนิสิตมหิดลเชื่อมกับสภาพลมอัตโนมัติ ปลดล็อกโหมด Fire on the Move ที่ยิงเป้าหมายเคลื่อน 40 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 6 วินาที สถิติใหม่ของหน่วยลาดตระเวนไทย เพื่อชดเชยเกราะเดิมห่อหน้าเพียง 13 มิลลิเมตร ด้านหน้าเพิ่มแผ่นคอมโพสิตเซรามิกการูด้าไลท์หนา 30 มิลลิเมตร และติดชุดตะแกรง stand-off ป้องกัน RPG บริเวณท้ายรถป้อมปืนยังเสริมเซ็นเซอร์เล็ก M-Shield ที่ยิงลำแสงอินฟราเรดปั่นหัวนำวิถีจรวดแบบกึ่งอัตโนมัติ ทำงานร่วมกับจรวดควันทิ้งเซียนซิลิกา น้ำหนักรวมเพิ่มแค่ 450 กิโลกรัม ไม่กระทบการลอยตัวขณะลุยน้ำสูง 1 เมตร Scorpion 90 รุ่น 2025 ยังได้รับโมดูลสื่อสาร BMS Thailink ที่ฝังชิป GPS QZSS คู่ใช้เครือข่าย LoRa Mesh ส่งพิกัดและภาพโดรนขนาดเล็ก Scout B ซึ่งเก็บพับในกล่องคาร์บอนท้ายป้อม เมื่อปล่อยโดรนขึ้นสู่ความสูง 120 เมตร ภาพ 4K จะสตรีมลงจอกลางแบบผสาน AI Silkworm ช่วยจับความร้อนท่อไอเสียรถปิกอัพได้ไกล 3 กิโลเมตร ก่อนคำนวณมุมยิงให้พลปืนเพียงลากนิ้วไปที่กรอบเป้าหมาย บทบาทใหม่ที่คนไทยตั้งตารอคือ รถถังช่วยภัย ช่วงฤดูน้ำหลากภายในรถติดเจเนเรเตอร์ 10 กิโลวัตต์จ่ายไฟให้ปั๊มน้ำและเสาไฟส่องสว่างเคลื่อน ยางตีนตะขาบเสริมยางสังเคราะห์ช่วยลดแรงกดพื้นเหลือเพียง 0.46 กิโลกรัม ต่อรอเซนติเมตร รถจึงวิ่งบนถนนดินเปียกโดยไม่ทำให้ขอบคันคลองทรุด ในเหตุการณ์น้ำท่วมชัยภูมิเดือนกันยายน รถ Scorpion 92 คันลากเรือกู้ภัยและกระสอบทราย 15 ตันเข้าพื้นที่วัดน้ำสูงถึงอกช่วยอพยพชาวบ้านกว่า 200 คนใน 4 ชั่วโมง ในแวดวงโซเชียล Bulldog Drift ถูกแทนที่ด้วย Scorpion Swing เมื่อต้นปีทหารใหม่โพสต์คลิปรถสะบัดท้ายผ่านโค้งรูปตัว S ระหว่างซ้อมพลิกที่เขามะนาวทำยอดวิว TikTok เกิน 3 ล้านภายใน 48 ชั่วโมง ส่วนช่อง YouTube ทางการปล่อยวิดีโอ แมลงป่องสปีด 72 จับภาพ slow motion ปลอกกระสุนลบ 90 มิลลิเมตร ดีดออกปะทะแดดเห็นละอองควันหมู่นวลกลางอากาศทำให้ยอดติดตามพุ่ง 50,000 คนในสัปดาห์เดียวกองทัพจึงต่อยอดผลิตซีรีส์ 47 วินาทีในชีวิตพลแมลงป่อง ดึงคนรุ่นแซ่สนใจสายงานซ่อมบำรุงเกราะจนใบสมัครรอดอ สายช่างยนต์เต็มเร็วเป็นประวัติการณ์ ค่าใช้จ่ายรวมโครงการสนนเพียง 1.8 ล้านดอลลาร์ต่อคันครอบคลุมเครื่องยนต์ใหม่ระบบยิงดิจิทัลชุดโดรนและอะไหล่ 2 ปีตัวเลขนี้คิดเป็น1ใน 5 ของราคา light tank ตัวเรือกรุ่นล่าสุดในตลาดที่สำคัญ 88%เม็ดเงินหมุนสู่ผู้ผลิตไทย เฉพาะโรงกลึงลำปางผลิตดุมล้อเสริมกว่า 240 ชิ้นต่อปี ขณะที่สตาร์ทอัพเชียงใหม่รับงานเขียนเฟิร์มแวร์ BMS รุ่น 2.0 อ้างอิงข้อมูลการซ่อมจริงจากสนาม ส่งออกไปยังลูกค้าต่างชาติได้อีกด้วย เมื่อรถ Scorpion 90 ชุดแรกเคลื่อนออกจากสายอัปเกรดเต็มรูปแบบในปี 2025 มันไม่ได้หมายถึงการนำของเก่ากลับมาใช้เท่านั้น แต่เป็นการพิสูจน์ว่าไทยสามารถจับเทคโนโลยีใหม่มาผสานแพลตฟอร์มเดิมให้เกิดคุณค่าหลายมิติ ตั้งแต่ความคล่องตัวทางทหาร ความเร็วสื่อสารไปจนถึงอัตลักษณ์ออนไลน์ที่เข้าถึงหัวใจคนยุคดิจิทัล และทุกครั้งที่เสียงเครื่องคัมมินกระหึ่มผ่านทุ่งหญ้านักเรียนนายสิบที่นั่งหลังป้อมมองจอ OLED สแกนภาพโดรนคงรู้สึกเหมือนได้ขี่แมลงป่องกลายพันธุ์ที่รวบรวมอดีต ปัจจุบันและอนาคตไว้ในคันเดียวอย่างแท้จริง